ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Air Asia Self Check-in Machine ระบบจะขอถ่ายรูปของคุณ และปริ้นออกมาเพื่อให้คุณเก็บไว้เป็นที่ระลึกในการใช้บริการครั้งนี้ค่ะ กรุณาแสกกลางค่ะ แสกกลางค่ะ ยิ้มค่ะ มากกว่านี้ค่ะ ไม่เห็นฟันเลยค่ะ กรุณาเดินเข้ามาใช้บริการค่ะ ที่นั่นแหละค่ะ อย่าทำเหมือนไม่สนใจสิคะ อย่าเย็นชาค่ะ สาม สอง หนึ่ง ขอเปลี่ยนเป็นหน้าเซ็กซี่ได้ไหมคะ เอามืออยู่ที่ผม เอียงหน้าลง ทำปากเพเยอเพเยอค่ะ Repeat me เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาด ผัดผัก
พูดให้เร็วขึ้นค่ะ
เช้าฟ้าผัดผัดผัก
กรุณายืนขึ้นค่ะ
ยืนแล้วค่ะ
กรุณายืนขึ้นค่ะ
ยืนแล้วค่ะ ยืนแล้ว
ถอยไปให้ดูหน่อยสิคะ
โอเคค่ะ
โอ้โห ยืนจริงๆด้วย
ยืนแล้ว
Dancing
Dancing.
ขออภัยค่ะ ที่คุณทำไปเราลืมกดถ่าย เป็นแฟนกันหรือเปล่าคะ
อ๋อครับผม
เมื่อวานไม่ใช่คนนี้นี่คะ
เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวนะเออเมื่อวานก็อยู่ด้วยกันตลอดนะครับ
เมื่อวานเป็นผู้หญิงผมสีแดงนี่คะ
โอ้ตายแล้วแตกแล้วแน่เลยวันนี้
ชะโงกหน้าเข้ามาในกล้องค่ะ ใกล้อีกค่ะ โอ้โห ขอบคุณที่ใช้บริการ กรุณาจัดฟันค่ะ